ดูเหมือนชีวิตของน้องแพรวน่าจะ happy ending ใช่ไหมครับคุณผู้ชม แต่น้องแพรวของเรายังมีอีกหนึ่งปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ลองไปฟังดูกันครับ ว่าปัญหาที่ว่านั้นคืออะไร
คืออย่างที่รู้ว่าหนูมีงานที่หนูต้องรับผิดชอบและหนูก็มีความฝันที่ต้องทำถูกไหมคะหนูคิดว่าตอนแรกอะหนูคิดว่าหนูต้องทิ้งบางอย่างเพื่อทำบางอย่างให้เต็มที่แต่พอหนูมาคิดไปคิดมาเหมือนกับว่าเหตุเหตุเหตุผลที่แท้จริงที่หนูทำสองอย่างไม่ได้ก็เพราะว่าตัวหนูเองอะค่ะยังบริหารเวลาได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าหนูบริหารเวลาได้ดีอะค่ะหนูมั่นใจว่าหนูแบบ จะไม่ต้องทิ้งสิ่งที่หนูรักทั้งสองอย่างไปเลยอะค่ะ
นั่นแหละครับ กิจการขายเสื้อผ้ารุ่งเรืองจนไม่สามารถจัดสรรเวลาได้ งานนี้อ่านเข้าเส้นจึงขอจัดเต็ม เชิญกูรูด้านการจัดสรรเวลามาเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องแพรวกำจัดปัญหานี้ให้ได้โดยเร็ว ซึ่งกูรูท่านนี้เป็นผู้เขียนหนังสือเวลาของฉันหายไปไหน คู่มือบริหารเวลาที่มีอย่างจำกัด ให้ใช้ได้อย่างไม่จำกัด ดอกเตอร์สุทธิชัย ปัญญโรจน์
เรื่องการบริหารจัดการไม่ดีเนี่ย เราต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเราเองให้เป็นคนมีวินัย เช่นเราอาจจะต้องมี planner ละทุกวันเราต้องสร้าง planner หรือจด planner ว่าวันนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไร สัปดาห์หน้าจะทำอะไร เดือนหน้าจะทำอะไรนะครับ อย่างเช่นจะส่งของให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องจดไว้ละ ยี่สิบห้า ส่งของให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีวินัยในการที่จะทำจริงนะครับ นั้นจริงอีกอย่างหนึ่ง กฎของพาร์กินสันก็คือ เวลามักจะยืดออกไปจนกว่าจะครบเวลาหรือส่งที่ทำใช่ไหมครับ
ใช่
พาร์กินสันอธิบายว่าสมมุติเราจะส่งงานวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย
ใช่
เราจะมาทำทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ตลอดเลย อย่างผมเองก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่ผมเป็นวิทยากรเนี่ยเขาให้นัดบรรยายวันที่ สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดเราบริหารจัดการเวลาไม่ดีเนี่ยเราจะต้องเตรียมวันที่ ยี่สิบเก้า เพื่อไปบรรยายที่ สามสิบ แต่ผมใช้กฎของพาร์กินสันก็คือเวลาจะยืดออกไปจนกว่าจะครบเวลาที่กำหนด แต่ผมหลอกคำว่าหลอกก็คือผมจะต้องให้งานเสร็จในวันที่
อืม
ยี่สิบห้า
อื
นะครับ ก็คือผมก็จะสร้าง
ม
deadline ของผมใหม่ โดยกำหนดว่าวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยไอการเตรียมบรรยายต่างๆ เตรียมข้อมูลต่างๆ อะไรต้องแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นน้องแพรวเนี่ยบางทีมีความเครียดเพราะว่าเราเนี่ยนะครับเขาให้ส่ง
อืม
ยี่สิบห้า แต่เราดันไป ไปทำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
บางทีก็ทำยี่ห้าเลยค่ะ
บางทีก็ทำวันที่ ยี่สิบห้า เลยก็เกิดก็เกิดภาวะความเครียด เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกำหนดเส้นตายเราใหม่ สมมุติเขาให้ส่งวันที่ ยี่สิบห้า เราอาจจะประมาณวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่
อืม
เนี่ยเราอาจจะต้องกำหนดเส้นตายตรงนี้ละนะครับ แล้วเราก็มีวินัยในการที่ทำตามเส้นเส้นตายของเรา
อืม บางทีอย่างเงี้ยค่ะหนูลองวางแผนดูแล้วอะค่ะแต่หนูรู้สึกว่าหนูวางแผนโดยที่หนูลืมประเมินความเป็นจริงหรือแรงของตัวเองเงี้ยค่ะแล้วพอหนูทำไม่ได้หนูก็เฟลแล้วหนูก็ไม่ทำเลยอันนี้หนูควรจะแบบ ดูยังไงคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยหนูควรต้องทำสักกี่อย่างให้มันแบบเป็นการวางแผนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราพอที่จะทำได้แบบไม่เกินกำลังเกินไปแล้วก็แบบเหมือนไม่เยอะเกินไปจนเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนี่คือการบริหารเวลา ถ้ามองอีกแง่คือการบริหารชีวิตนะครับ
อืม
อย่างบางคนนี่เราต้องกำหนดเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากมีเป้าหมายอะไรบ้างทั้งงานทั้งส่วนตัวแล้วก็ทั้งสุขภาพ
อืม
บางคนนี่อาจจะทุ่มเทเรื่องงานมากเกินไปอย่างหงเบ้งเนี่ยนะฮะอายุแค่ห้าสิบสี่ปีก็ตายแล้วแต่เขาประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศบริหารการงานเขาแต่ตรงข้ามกับหลายๆคนที่อายุตั้งแปดสิบ
อ๋อ
เก้าสิบแล้วยังสุขภาพแข็งแรงอยู่เพราะว่าเป้าหมายหรือว่าประเด็นของเขาคือความสำคัญของเขาคือเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะ
อืม อืม
list ดูว่าอะไรคือความเหมาะสม ถ้าเราทำแล้วเครียด
อืม
ในงานตรงนั้นเราอาจจะต้องยืดหยุ่นนะฮะยืดหยุ่นว่าตามความเหมาะสมเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารของเราได้นะครับให้เราทำแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่เครียดเกินไปหรือไม่ตึงเกินไปอย่างเช่นพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าก็บอกว่า
อืม
พินเนี่ยเวลาเราตึงเกินไปมันก็ขาดแต่เวลาหย่อนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ไพเราะแต่ทำไงให้เกิดความสมดุลเพราะฉะนั้นหลักการบริหารเวลาที่ดีนี่บางอย่างเนี่ยเราต้องทำแล้วมีความสุขด้วย
อืม
และแน่นอนครับว่าอ่านเข้าเส้นไม่ลืมที่จะขอเคล็ดลับการบริหารเวลามาฝากคุณผู้ชมด้วยใครกำลังมีปัญหานี้อยู่ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
คืออันดับแรกนะเราลองไปดูนะหรืออ่านหนังสือหลายเล่มหรือว่าอะไรต่างๆเราจะรู้เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะมีเป้าหมายก่อน การมีเป้าหมายนี่จะทำให้การบริหารเวลาเนี่ยได้ดี ตรงข้ามกับคนที่ไม่มีเป้าหมายนะครับเขาก็จะใช้เวลาไปวันๆไม่รู้จะทำอะไรนะครับอันดับหนึ่งก็คือเป้าหมายอันดับสองก็คือเรื่องของการวางแผนเมื่อมีการเป้าหมายแล้วเราก็ต้องดูว่าจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาวางแผนนะครับอันดับสามคือสำคัญกว่าทำก่อน หมายความว่าไงฮะหมายว่าเขาจะเลือกทำสิ่งที่สำคัญสำคัญและอันดับสุดท้ายคือการประเมินผลแล้วก็การแก้ไขปรับปรุงแผนที่เขาวางไว้นะครับเมื่อทำไประยะหนึ่งเขาก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแผนของเขาวิธีการทั้งหมด ก็อาจจะมีการยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อนี้คือ เคล็ดลับหรือว่าประเด็นสำคัญสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาใช้ในการบริหารเวลา
นอกจากมีเคล็ดลับและคำแนะนำดีๆมาให้แล้ววันนี้ดร.สุทธิชัยยังได้นำหนังสือเวลาของฉันหายไปไหนมาฝากน้องแพรวและคุณผู้ชมด้วยนะครับ เพียงตอบคำถามเข้ามาว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการบริหารจัดการเวลาคืออะไรส่งคำตอบมาทาง Facebook ของรายการรับหนังสือไปฝึกบริหารเวลากันได้เลยท่านละหนึ่งเล่มรีบๆตอบเข้ามานะครับ